การป้องกันประเทศชาตินั้นเป็นงานส่วนรวมที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกันทำทั้งทหารและพลเรือนจึงจำเป็นจะต้องรักษาความสามัคคีในชาติรักษาความร่วมมือร่วมใจของคนในชาติไว้ทุกเมื่อโดยไม่ยอมปล่อยให้ผู้ใดสิ่งใดมาแบ่งแยกแบ่งฝ่ายคนในชาติเป็นอันขาดพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และต่อจากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการสภาข่าว วิเคราะห์ข่าวร้อน ตรงประเด็นเน้นความจริง ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบภูวดล
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคย กับรายการสภาข่าว เรามีเรื่องราวข่าวสารนะที่เราจะนำมาพูดคุย แลกเปลี่ยนสร้างองค์ความรู้ร่วมกัน กับในช่วงเวลา สั้นๆตรงนี้ รายการสภาข่าวของเรา วิเคราะห์ข่าวร้อน ตรงประเด็นเน้น ความจริง แล้วก็วันนี้นะครับนะก็พบกันในช่วงของวันอังคาร ในวันอังคารที่3ตุลาคมพุทธศักราช 2566 เรานับวันเดือนปีแป๊บเดียวเท่านั้นเองคุณผู้ฟัง ก็เข้าสู่ในช่วงของปลายฝนต้นหนาวแล้ว เข้าสู่ในช่วงของ หน้าไฮซีซั่นแล้ว เข้าสู่ในช่วงของปลายปีนี้แล้ว คุณทำอะไรกันหรือยัง นะตั้งแต่ต้นปี จนเลยกลางปี แล้วก็ตอนนี้จะเข้าสู่ปลายปีแล้ว นะก็นะครับ ต้องคิดวางแผนเอาไว้ ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องคิดวางแผนกัน เอาไว้ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ฟัง มาตอนนี้เรื่องของน้ำ จริงๆแล้วเนี่ยเราคิดว่า คงจะไม่มีน้ำ ท่วม นะหรือน้ำมาก ขนาดไหนนะครับนะแต่ละพื้นที่ แต่ก็มีข่าวอยู่นะครับนะว่ามีน้ำท่วมพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน นะภาคกลาง นะแล้วก็มีฝนตกเทลงมาด้วย ก็ไม่เป็นไรนะครับนะเราก็ รับทราบกันอยู่ทุกปีอยู่แล้วเรื่องของ ธรรมชาติเนี่ย นะเรื่องของธรรมชาตินะเรื่องของน้ำ แต่ปีนี้เนี่ยนะครับนะก็คิดว่าเดี๋ยวพอปลายฝนต้นหนาวไปแล้ว นะน้ำที่ <coughs> ท่วมกันอยู่นะ ปัจจุบันนี้ก็คงจะลดน้อยลงไป และเราก็ต้องเตรียมการ ในฤดูกาลต่อไปนี้เนี่ยนะเรื่องของ ก็เรียกฝนแล้ง <coughs> ขอไปฮะเรื่องของความแห้งแล้ง ก็จะเกิดขึ้นนะ ก็จะเกิดขึ้น เตรียม ความพร้อม นะให้กับตัวเองเอาไว้กันแล้วกันนะครับ นะเรื่องของธรรมชาติ เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ นะให้เข้ากับธรรมชาติ นะรายการสภาข่าวก็ขอเป็นแรงใจ นะให้กับพี่น้องประชาชนนะทุกกลุ่มทุกหมู่เหล่าก็แล้วกัน แต่นิมิตหมายที่ดีตอนนี้ นะความเปลี่ยนแปลง นะด้านของเศรษฐกิจของเราก็เริ่มที่จะขยับขึ้นมาบ้างแล้ว แต่หลังจากที่โอ้โหเราดิ่งต่ำลงไปเลยนะตั้งแต่มีโรคโควิดเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเสียหายไปหมดนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะฟื้นฟูนะเริ่มที่จะ กลับเข้าสู่นะครับนะบรรยากาศการท่องเที่ยว นะซึ่งชาวต่างชาติ หลายๆประเทศเนี่ยเขาก็สนใจ ยังให้ความสนใจ กับประเทศไทยแลนด์ของเราอยู่ แล้วก็หวังว่าในช่วงของหน้า high season นี้เนี่ย รูปแบบของ activity เรื่องของกิจกรรม ก็จะเกิดขึ้นเยอะ ตามจังหวัดต่างๆ หัวเมืองการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับนะก็เริ่มเขาเรียกว่าขยับละ แต่แล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพนะเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อที่จะต้อนรับกลุ่มนักท่องเที่ยว นะที่จะนำเม็ดเงินเนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทยของเรา ช่วยกัน เราเป็นคนไทยเนี่ยก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือฮะต้องช่วยกันนะ แล้วเราก็จะผ่าน วิกฤตกันไปได้แหละ นะผ่านวิกฤตกันไปได้ นะไม่ต้องไปกังวลใจไม่ต้องไปเครียดอะไรฮะ นะถ้าเราเท้าติดดินมีลมหายใจเนี่ยก็พอละ เราก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้เหมือนกันนะครับ เอาใจช่วยนะเอาใจช่วย สำหรับ บุคคลที่นะครับนะกำลังเกิดความเครียดนี่แหละ เรามาติดตามข่าวกันดีกว่าคุณผู้ฟัง นะข่าวจากสภาข่าว ก็เป็นข่าวสั้นๆแหละนะครับเป็นข่าวสะท้อน เขาเรียกว่าสะท้อนความรู้สึกนะหรือจะเป็นข่าวอุทาหรณ์สอนใจ ข่าวนี้เนี่ยแหม่นะครับนะเรื่องของ เขาเรียกว่าผู้อาวุโสอ่ะ แต่ผู้อาวุโส นะบางคนก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับแก่คือแก่เลยล่ะ แต่ผู้อาวุโส นะบางคนนี่ก็ไม่ยอมละนะครับนะฉันแก่แต่ฉันก็ต้องทำตัวนะครับนะให้มันสดใส แต่งตัวให้เหมือนวัยรุ่นเนี่ย นะก็เหมือนเรื่องนี้เนี่ยนะครับนะข่าวนี้นะที่ นะมีผู้สูงอายุนะครับนะในระดับคุณยายเลย นะสองคนโอ้โหแต่งตัวสุดเท่ แล้วก็ยังมีห้อยทองเส้นไม่ธรรมดาละเส้นเบลเลอร์เส้นใหญ่เลย เห็นแล้วมันก็น่าอิจฉาจังเลยเนาะ น่าอิจฉาเนี่ย เอาเรื่องนี้เนี่ยนะครับ นะเป็นอย่างไรนะครับนะสนั่นกันเลยล่ะทางเว็บไซต์ นะทางโลกโซเชียล นะซึ่งเป็นเรื่องราวเกิดที่ประเทศเวียดนาม นะที่ประเทศเวียดนาม นะทางกลุ่มที่อยู่ในโลกโซเชียลก็พากันแชร์กัน สนั่นหวั่นไหวเลย นะสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ นะเขาก็บอกว่า มีสองสาวเนี่ยนะครับ นะสองสาวที่มีอายุแล้วนะค่อนข้างมาก นะค่อนข้างที่จะมากอะ แม้แต่สองสาวนี้ยังมีสุขภาพ นะร่างกายที่ดี นะแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเป็นหญิงชรานะคุณผู้ฟังเป็นหญิงชรา นะสองคนด้วยกัน ทีนี้เขาเน้นกันไปตรงไฮไลท์ตรงที่เรื่องของการแต่งตัวของสองหญิงคนนี้ แล้วก็สวมเครื่องประดับด้วยนะ เท่ๆเลยล่ะก็เลยทำให้นะครับนะหลายๆคนเนี่ยนะครับแต่ต้อง เรียกว่าหันหน้ากลับมามองย้อนซ้ำกันเลยล่ะเอ้ยทำไมผู้อาวุโสหรือคุณยายสองคนนี้ทำไมแต่งตัวเนี่ยแหมมัน ชิวๆเหลือเกิน และหญิงชราทั้งสองคนเนี่ยเขาบอกแต่งตัวคล้ายกันนะสวมแว่นตาดำ แล้วก็ห้อยสร้อยทองเส้นใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย นะแล้วก็ทั้งสองก็เดินเข้าไปในร้านอาหาร นะก็พูดง่ายว่ามั่นใจอ่ะนะมั่นใจว่าไม่แก่นะแต่ที่ไหนได้นะแก่แก่ <laughs> นะเราให้ใจให้กำลังใจฮะ นะก็เข้าไปที่ร้านอาหารเนี่ยก็ปรากฏตัวฮะแล้วก็ทำให้คนที่อยู่ในร้านอาหารเนี่ยถึงกับต้อง หันศีรษะไปมองอ่ะ นะมองความชแวบชแวบนะของสองยายคนนี้ แล้วก็มีคนมือไวแหละทันทีเลยแหละนะครับนะพอเห็นสองสาวคนนี้เนี่ยนะครับนะเข้าร้านเนี่ยบันทึกเลย นะครับแล้วก็ แชร์ออกทางด้านของโซเชียลมีเดียเลยนะครับ นะแชร์เลย แล้วก็มีกลุ่มโลกโซเชียลเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากแหละนะครับนะกับเรื่องของการแต่งกายเรื่องของบุคลิกนะครับนะ สองยายคนนี้เนี่ยก็เป็นผู้สูงวัยนี่แหละนะครับเป็นผู้สูงวัย แม่นะครับนะก็เลยทำให้ ในหลายๆกลุ่มเนี่ยอิจฉาแหละ <laughs> อิจฉา นะเกี่ยวกับเรื่องของมิตรภาพของหญิงชราสองคน นะที่ยังสามารถจับมือกันนะครับ นะแล้วก็ไปด้วยกัน นะก็เลยทำให้ไอ้สิ่งที่ หลายๆคนเนี่ยคิดว่านะครับนะ ผู้สูงอายุหรือคนชราจะต้องอยู่กับบ้านเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะ มันอยู่ที่การปฏิบัติตัวปฏิบัติตนนี่แหละ สลัดความเครียดออกไป นะแล้วก็เติมเต็มนะครับนะความสดใสเข้ามา ทำไมคุณจะทำไม่ได้ล่ะ นะผมกำลังฝึกทำอยู่เนี่ยให้เหมือนสองยายเขาเนี่ยแหละ <laughs> นะครับนะนี่ก็เป็นข่าวของประเทศเวียดนามเขานะครับนะก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะนำมาเล่าสู่กันฟังโอ้สุดยอดเลยฮะนะครับนะสองยาย นะสองยาย อ่ะไปประเด็นอีกหนึ่งไปประเด็นอีกเรื่องก็แล้วกัน นะครับนี่ผู้เฒ่านะ ผู้เฒ่าเอ๊ะจะเหมือนสองยายหรือเปล่า นะผู้เฒ่าญี่ปุ่นนะอายุก็โอ้มากแล้วล่ะนะครับนะ70กว่า แล้วทำไมล่ะทำไมต้องพูดถึงนะเพราะอะไรเอ้า ก็ผู้เฒ่าคนนี้เนี่ยนะครับนะมารู้ว่า ก็เรียกความอดทนอดกลั้นเนี่ย มันทนไม่ไหวอ่ะนะครับ แล้วยังไงไปแทงลูกสาวที่ป่วยนานถึง20ปี โอ้โหน่าสนใจฮะข่าวนี้นะครับ นะที่ ประเทศญี่ปุ่นนะ ที่ประเทศญี่ปุ่น เรื่องราวเป็นยังไงเนี่ยเขาบอกว่าตำรวจญี่ปุ่นเนี่ย นะเขาก็บอกว่ามีชายอายุ73ปีคนหนึ่ง ได้แทงภรรยา นะแล้วก็ลูกสาวของตัวเองเนี่ยที่รักษาในโรงพยาบาลด้านประสาทเนี่ยนะครับนะก็ ยังไงอะนะเสียชีวิตแหละนะครับนะเสียชีวิต นะครับนะก็ เดี๋ยวนะมีโทรศัพท์เข้ามาด้วยนะครับ นะก็แทงลูกสาวแทงภรรยาแล้วก็ลูกสาวนะของตัวเอง นะที่รักษาในโรงพยาบาลด้านประสาทแห่งหนึ่งนะครับนะที่จังหวัด ชิชุโอเกะโอกะ จนเสียชีวิตฮะ นะพอแทงภรรยาแล้วก็ลูกสาวเสียชีวิตแล้วเนี่ย นะแทงตัวเองด้วยนะครับตายตามเลยอ่ะ โอ้โหอนาจใจเหลือเกินนะครับ นะมันเป็นเรื่องของมรสุมชีวิตอะไรหรือเปล่า นะตำรวจเขาบอกว่าในช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสองเศษๆนะของวันเกิดเหตุเนี่ย นะก็ได้รับแจ้งจากพยาบาลสาวว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยทำร้ายคนไข้สองคน นะแล้วก็เขาบอกว่าสองคนนี้ นะครับก็บอกเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุกลับพบว่า นอกจากคนไข้สองคนนี้จะถูกแทงจนเสียชีวิตแล้ว นะแล้วก็ เขาก็คาดว่าใช้ ก่อเหตุเนี่ย นะไอ้มีด ที่ก่อเหตุยังปักอยู่บนร่างของชายคนดังกล่าวก็คือว่านะครับนะผู้เป็น พ่อหรือไงเนี่ยนะครับนะปักตัวเองทำร้ายตัวเองละเสียชีวิต นะเสียชีวิตก็คือนายอิจิ นะไซโต นะนี่เป็นพ่อแล้วก็สามีนะครับนะของ คนไข้ทั้งสองคนเนี่ยก็คือผู้เป็นภรรยาแล้วก็ผู้เป็นลูกนี่แหละ แล้วก็คนไข้ที่ถูกแทงสองคนเนี่ยนะครับ ก็มีชื่อว่า นางชิชุโกะ นะซึ่งเป็นภรรยาอายุ72ปีแล้ว แล้วก็นางสาวเซโกะลูกสาวอายุ40ปี ซึ่งทั้งคู่รักษาตัว นะก็อยู่ ในชั้นเดียวกันนี่แหละโรงพยาบาลเดียวกันละแต่คนละห้องแหละฮะ แต่คนละห้อง นะแล้วก็มีญาติคนหนึ่งเนี่ยที่อาศัยอยู่ใกล้บ้านนะของครอบครัวนี้ก็บอกว่า นางสาวเซโกะ นะลูกสาวเนี่ยป่วย มาด้วยระยะเวลาประมาณ20ปีแล้ว นะแล้วก็ นายเคนอิจิแล้วก็นางชิชุโกะ ก็จะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลแต่หลังจากที่นาง ชิชุโกะผู้เป็นแม่ แล้วก็ภรรยาเนี่ยล้มป่วยเมื่อประมาณ6เดือนก่อนนายเคนอิจิก็เกิดภาวะซึมเศร้าฮะ โอ้สาเหตุนี่คือเครียดนะเนาะ เครียด นะก็เป็นโรคซึมเศร้าฮะเป็นโรคซึมเศร้าก็คือวิตกกังวลเนี่ย นะเครียดจัดก็ถึงกับทำร้ายภรรยาแล้วก็ลูกสาวเลย นะคุณฟังนะครับนะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราเกิดความเครียดเนี่ย และอย่าปล่อยให้ ความเครียดเนี่ย มันทำร้ายตัวเรานะฮะ นะครับนะมันทำร้ายตัวเรา เราจะต้องปลดปล่อยปลดล็อกให้ได้ นะจะทำยังไงก็ได้ นะหาเพื่อนคุย นะหาที่ปรึกษา หรืออาจจะไปเดินซื้อสินค้า นะไปวิ่งในสวนสาธารณะมันทำได้หลายหลายกรณีอ่ะแต่ถ้าเราปล่อยให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในสภาวะความเครียดตลอดเวลาเนี่ยแน่นอนฮะ ในโรคซึมเศร้าเนี่ยมันก็ต้องปรากฏ ในตัวเรานะฮะทีนี้ถ้าเราเกิดเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ย บางทีทำอะไรเนี่ยนะครับนะ มันไม่รู้ตัวหรอกฮะนะครับนะมันไม่รู้ตัว นะครับก็ฝากกันไว้นะครับนะแต่ละครอบครัวนะ อย่าสร้างความเครียด นะให้กับครอบครัวเราเองนะครับ นะก็ต้องพูดง่ายว่า หาวิธีการต่างๆที่จะให้ครอบครัวของเราอยู่อย่างมีความสุขก็แล้วกัน แล้วก็ไปอีก ประเด็นข่าวหนึ่งฮะแหมข่าวนี้ชิวๆหน่อย นะชิวๆมี สาววัยประมาณสัก40อ่ะ ก็คือผู้หญิงอ่ะอายุประมาณ40ไม่แตะเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ก็ดีสิไม่แตะเหล้าไม่สูบบุหรี่อ่ะ อ้าวแล้วยังไงล่ะ ก็เป็นมะเร็งอ่ะ ไม่แตะเหล้านะไม่สูบบุหรี่นะแต่เป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่4นะแล้วเป็นไงหมอเขาก็เลยนะครับนะต้อง ออกมา ดูแลนะครับนะแล้วก็ออกมาพูดคุยบอกกล่าวนะครับเอาสำหรับเรื่องนี้นะแพทย์หญิง เฉินซินเม นะจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเขตของ จงชานกรุงไทเป นะเป็นของประเทศไต้หวันนี่แหละนะครับนะเขาบอกว่ามี รายการสุขภาพ นะครับนะของ สถานีโทรทัศน์ TVBS นะที่นำเรื่องราวต่างๆที่พูดถึงเนี่ย นำมาเล่านะเรื่องการรักษาคนไข้คนหนึ่งที่รักษาสุขภาพ นะแต่มีพฤติกรรมบางอย่างที่มัน นำไปสู่การเป็นมะเร็งนะมะเร็งลำไส้ระยะที่4ระยะที่4เป็นได้ยังไงทั้งๆที่เขาไม่สูบบุหรี่ทั้งๆที่นะครับนะเขาไม่ดื่มสุรา ซึ่งคนไข้คนดังกล่าวเนี่ยก็มีอายุ นะก็ ประมาณสัก40อะ แต่เป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ นะแล้วก็รับประทานอาหารที่มีที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพเสมอ นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าหลังจากที่พบว่าป่วยด้วยโรคดังกล่าวก็เอาแต่ถามตัวเองว่า ทำอะไรผิดพลาดตรงไหนเหรอ นะฉันทำอะไรผิดพลาดตรงไหนเหรอ นะแล้วก็ บอกเรื่องนี้เนี่ยนะครับ นะก็มองว่าคนไข้คนนี้ไม่มีความเสี่ยงใดๆที่จะเป็นมะเร็งลำไส้เลย แต่ที่ คนไข้รายนี้มีร่างกายที่อวบเล็กน้อยเท่านั้น ก็คืออาจจะท้วมๆหน่อย อ้วนนิดนึงก็คืออวบนั่นแหละ ก็เลยสงสัยนะครับว่าทางแพทย์ก็สงสัยว่าน่าจะนะครับพฤติกรรมรับประทานบางอย่างที่เป็นสาเหตุ นะครับที่เป็นสาเหตุ นะแล้วก็มีผลกระทบ นะครับนะต่อร่างกายของเขานะครับแล้วก็ทางแพทย์เนี่ยเขาก็ได้มีการค้นหาแหละนะครับสาเหตุว่าเพราะอะไร นะครับเขาก็บอกว่าคนไข้ชอบดื่มเครื่องดื่มใส่น้ำตาลนะ เครื่องดื่มใส่น้ำตาลนะคุณผู้ฟังฟังให้ดีนะวันละ 1-2 แก้ว ดื่มทุกวัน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 แหละ แล้วก็ทางแพทย์เนี่ยเขาก็บอกว่า น้ำตาลแล้วก็มะเร็งเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันสองอย่างฮะ มีความสัมพันธ์กันสองอย่าง อย่างแรกก็คือถ้าหากเรารับประทานน้ำตาลเนี่ยมาก ก็จะทำให้ ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูง นะสูงมากจนนำไปสู่ภาวะดื้ออินซูลิน นะดื้ออินซูลิน แล้วก็อย่างที่สองอ่ะ น้ำตาลจะเพิ่มสะสมเป็นไขมันในร่างกาย ที่นำไปสู่การอักเสบเรื้อรังโอ้โหมันก็น่ากลัวนะถ้าอย่างนี้นะ เมื่อนะครับนะทางแพทย์เขาอธิบายความเนี่ยเขาบอกว่า คืออธิบายความให้คนไข้ทราบนะ ว่าทำไมเราถึงเป็นมะเร็งในระยะที่4เพราะอะไร นะครับ แล้วคนไข้ก็ถามต่อนะครับว่าแล้วคนอื่นล่ะ นะคนอื่นที่รับประทานเครื่องดื่มนะที่มีความหวานแบบนี้เนี่ย นะก็ดื่มเหมือนกันไม่ใช่หรือ เพราะตอนที่ไปร้านเครื่องดื่มนะก็เห็นคนเนี่ยต่อแถวกันเป็นจำนวนมากเลยอ่ะอ้าวนะครับนะเขาก็ถามแพทย์ต่อนะทางแพทย์หญิงเฉินเนี่ยก็เลยแนะนำนะครับว่าสำหรับคนที่ยัง มีพฤติกรรมรับประทานเครื่องดื่มหวานๆนะก็ควรที่จะลดปริมาณน้ำตาลลง สักประมาณ 20% นะ และถ้าหากเลิกได้ หรือได้นานรับประทานสักครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นเรื่องดีฮะมันก็จะเป็นเรื่องดี นี่ไง นะเหตุผลที่ นะครับนะหญิงวัย40 ปีเนี่ยที่กำลังประสบปัญหานะเรื่องของการเป็นมะเร็ง นะในระยะที่4เนี่ยนะครับ ก็เรื่องจากการดื่มน้ำตาลเนี่ยนะครับชงน้ำตาลกินเนี่ยนะครับนะวันละ 1-2 แก้วทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็มีผลเนี่ย นะมีผล ฉะนั้นเรื่องของสภาพร่างกายภายในของเราแต่ละคนเนี่ย ภูมิคุ้มกัน นะมันไม่เหมือนกันเนี่ย มันก็แล้วแต่ว่า สภาพระบบภายในของเราเนี่ยนะครับ นะเรา รับประทานอาหารประเภทไหนไปบ้าง เรามี การควบคุมอะไรหรือเปล่า นะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสภาพร่างกายอ่อนแอเนี่ยก็คือเรื่องของการพักผ่อนเราพักผ่อนเพียงพอไหม นั่นแหละการพักผ่อนเนี่ยนะครับแล้วก็สำคัญแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราได้ออกกำลังกายบ้างหรือเปล่า มันก็เป็นปัจจัยนะครับนะที่จะ ช่วยนะครับนะละลาย พฤติกรรมนะครับการสร้างโรค นะเล็กๆน้อยๆได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่เคยไปใส่ใจตัวเราเลยเนี่ยโอ้โหมันก็อันตรายนะ ผมไม่อยากยกตัวอย่างตัวผมอ่ะผมก็ถือว่าร่างกายผมแข็งแรงอ่ะ แต่มันไม่ใช่แหละมันไป ขาดปัจจัยที่เราปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องอ่ะเรื่องของการรับประทานอาหารเรื่องของการพักผ่อน ส่วนออกกำลังกายเนี่ยเราก็ถือว่าเราเต็มที่นะแต่อาจจะออกกำลังกายมากจนเกินไป เกินวัยวุฒิของเรา แล้วก็ต้องดูให้มันพอดีพอดี แล้วก็ไอ้เรื่องของโรคเครียดเนี่ยคุณผู้ฟัง นะพยายามอย่าไปสร้างโรคเครียดให้กับสมองเรามากมายฮะ นะปล่อยวางซะบ้างดีที่สุดครับ นะเอาละนะครับนะฉะนั้นโรคมะเร็งเนี่ยนะครับนะมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้หลายทิศทางฮะ จะมีปฏิกิริยานะสะสมนะครับนะเรื่องของอาหารการกินในร่างกายของเรานี่แหละ นะจะเป็นตัวกำหนดนะจะเป็นตัวกำหนด นะก็ฝากกันเอาไว้นะครับนะก็สำหรับคุณนะถ้าไม่อยากจะเป็นเหมือน หญิงสาววัย40 ปีคนนี้นะครับ นะเราก็จะต้องงดแหละ นะงดนะเรื่องของอาหารที่ไม่จำเป็นเนี่ยออกไปนะครับนี่ขนาดเขาไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้านะ ยังเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่4เลยอ่ะ ยังเป็นได้เลยอ่ะ และถ้าเราปล่อยปละละเลยตัวเองตลอดเนี่ย สภาพร่างกายของเราจะเป็นอย่างไรล่ะ เอาละนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ กับการติดตามรับฟัง นะกับรายการ สภาข่าว นะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับขอบคุณมาก กับการติดตามรับฟังแล้วก็รับชม นะขอให้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ